และนี่คือรายการป้าป้าฮ่าฮ่าฮ่า
กับแฮชแท็กของเรานะคะ คือเล่าให้ฮาป้าจะแจก
เฮ้ยค่ะป้าจะแจกซึ่งจะมีความสนุกสนานมากกว่าเดิม
ใช่เอาจริงๆ คือง่ายๆรายการนี้มันเราอยากตั้งใจทำให้แบบคุณผู้ชมได้หัวเราะได้มีความสุข
แล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับรายการมากขึ้นด้วยนะคะ
ถูกต้องเราจะให้คุณเนี่ยโทรมาเล่าเรื่อง
ใช่
เรื่องที่แบบต้องทำให้พวกเราหัวเราะ
คือพวกเราเป็นคนที่ขำยากมาก
จริงๆเหรอ
เราก็รู้สึกว่าต้องมีคนที่ทำให้เราร่าเริงขึ้นได้สิ
เรื่องอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันมีอารมณ์ขันอยู่ในนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาท้าชิงนะคะว่าทำให้พิธีกรของเรารวมถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้
แขกรับเชิญเนี่ย สามารถขำได้ไฟสีฟ้าอันนี้ไป
ถูกต้องนะคะ
คุณก็จะได้รับรางวัลใหญ่ที่เราเตรียมไว้
คืออะไรกี้คืออะไร
ประเดิมเทปแรกด้วยสิ่งนี้ค่ะ
วันนี้ไม่ใช่แค่เรามาอย่างที่บอกคือนอกจากจะทำให้พิธีกรหัวเราะแล้วเนี่ยคุณจะต้องโทรมาเล่าเรื่องให้แขกรับเชิญของเรา
แขกรับเชิญของเราเอิร์กอาร์กด้วย
หัวเราะด้วยมาขอเชิญนะคะคุณสไปร์บาบาบี
นี่คือแขกรับเชิญคนแรกของรายการนี้
ถูกต้องปฐมฤกษ์จะเพิ่งกด
ไม่ได้เหรอคะ
เอาไว้ก่อน
ระบบเสีย
ดูสนุกอ่ะอยากเล่นแล้ว
แล้วทีมงานเช็คเสียงนิดนึงตอนนี้เสียงไปถึงไหนแล้วโอเคมั้ยติดตรงนี้ได้เหรอ
ตรงนี้ละกัน
แล้วเดี๋ยวเลือดจะไม่เลี้ยงหูหนูหรือเปล่า
ใช่อุ้ยในกล้องน่ากลัวมากเลยค่ะ
นี่ตรงนี้สวย
น่ากลัวมากนะคะตรงนี้ละกันได้ไหมอย่างนี้
สวย ได้สิได้สิ
อันนี้ก็เสียงไม่ออกได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
อย่างนี้
มันจะโดนอะไรบล็อกหรือเปล่าวัตถุทรงกลมหลักที่หนึ่ง
ได้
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 ตรงนี้ละกัน
โอเค
ตรงแหลมๆ
เราเชิญน้องสไปร์มาเพราะว่าน้องสไปร์ก็คือขึ้นชื่อลือชาว่าเล่าเรื่องอะไรก็ขำ
ใช่
โอ้ยจริงเหรอคะบางครั้งก็ไม่ขำก็มี
ใช่ไหม
แล้วทำยังไงอ่ะ
ทำยังไง
ก็ฮะก็เอยเอาไม่ขำเหรอก็
ก็แห้งไปแห้ง
พอเราพูดแบบนี้ก็กลายเป็นขำไปเลย
ค่ะแต่ว่าภารกิจแรกของเธอต้องพูดชื่อรายการของเราในสไตล์ตัวเอง
อ่า ได้เลยค่ะถนัดเลย
พร้อมนะคะกล้องเดี่ยวค่ะรับหน้าเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
ไปก่อนนะคะคืนนี้ชื่อรายการอะไรนะคะตอนเนี้ย
แม่
ป้าป้าฮ่าฮ่าฮ่าโอเค
ตำรวจจับนิด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีปุ่มกด
เรียกตำรวจ มาดูกันเอาสายแรกเลยเนาะ
สาย
ค่ะ
เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์สายแรกเลยนะคะที่ทางทีมงานนะคะได้ลงทะเบียนไว้แล้ว
แรกเลย
อ่า
มาดูกันว่าจะเล่าเรื่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอ
โอ้ยแล้วเรายังไม่ได้ยกมือยกหูแล้วเขาออกมาจากไหนอะคะ
้ ย
เสียงดูมีองค์นะเสียงดูมีองค์นะ
โทรจาก ชลบุรีครับ
ชลบุร
เธอมาจากชลบุ
อ๋
ี
รี
อ
ตอนเราเรียนอยู่ปี3ครับตอนนั้นเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพาที่บางแสนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ประมาณปี50อะไรอย่างเงี้ย
50
คือตอนคือเด็กมอทุกคนอย่างเงี้ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์กันคนละหนึ่งคันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีมอเตอร์ไซค์
12 ปี เออเด็กมอบูขี่มอไซค์อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มีจักรยานมีรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะมีมอเตอร์ไซค์ทีเนี้ยเราจะต้องไปเติมน้ำมันใช่ไหมครับพี่เติ้ลพี่ตุ๊กกี้เราจะต้องไปเติมน้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันหมด
ซึ่งเวลาที่เราจะไปเติมน้ำมันเนี่ยเราจะไม่ออกถนนใหญ่แต่เราจะใช้วิธีการเลี่ยงเมืองตอนนั้นก็ประมาณก็สักประมาณ6
อ่ะ
โมงกว่าๆแล้วก็แบบ
ค่ะ
มืดๆแล้วโพเพโพเพหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเราขี่ไปใช่ไหมครับเราก็เจอข้างหน้าเนี่ยก็เกิดเหมือนเกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่เราอะไม่กล้าดูเพราะเราเป็นคนกลัวพวกนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตาคือต่อให้เรากลัวขนาดไหนตาเราก็จะเหลือบไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับก
ก็มันจะแบบอดไม่ได้ใช่ไหมอื
อ่า
็มีรถกู้ภัยมีตำรวจแล้วก็มีพี่น้องไทยมุงเห็นว่ามีคนอ่ะล้อมอยู่ตรงนั้นนะเยอะมากเลยมันปรากฏว่าไอ้ตอนตาที่เราเหลือบไปเห็นนะครับเรา
ม
เออ
ก็เจอพวกเลือดพวกตับไตไส้พุงอ่ะมันหล่นที่พื้นคือกระจายตามพื้นเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเลือดก็หล่นตามพื้นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบกลับบ้านเราก็นอนไม่หลับเลยครับวันนั้นอ่ะคือเราก็
เออ
ค่ะ
นอนไม่หลับเลยเพราะมันก็ติดตากับเราอะไรเงี้ยตอนเช้าเราก็ไปทำบุญให้เขาแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเรียนตามปกติพอตอนเช้าเราไปเจอเพื่อนที่เรียนกับเราใช่ไหมครับที่คณะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่าให้เพื่อนฟังเราก็เกริ่นเล่าว่าเฮ้ยมึงเมื่อวานอ่ะเกิดอุบัติเหตุตรงหนองมนวุ้ยตรงเลี้ยวหนองมนที่เราจะไปปั๊มน้ำมันอ่ะเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนก็โพงขึ้นมาว่าใช่ใช่เมื่อวานอ่ะรถชนเพราะว่ารถอะไปชนกับรถขายผลไม้มอเตอร์ไซค์อะไปชนกับรถเข็นผลไม้
อ่าอ่า ค่ะ เออ
แล้วซากเลือดซากศพที่เราเห็นที่เราเจอตามพื้นนะครับก็คือมังคุดที่หล่นตามพื้นแล้วรถเหยียบอย่างนี้ครับ สรุปก็คือตอนเนี้ยที่เราไปทำบุญให้อะตอนเนี้ยก็คือมังคุดเอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไปเกิดเป็นนางฟ้าหมดแล้ว
เอาอีเติ้ล
จะบอกคุณผู้ชมนิดนึงก็คือว่านอกจากคุณผู้ชมจะต้องโทรมาเล่าเรื่องแล้วใช่ไหมคะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาก็ต้องมีภารกิจในการเล่าเรื่องให้พวกเราขำด้วยแต่ไปยังไม่มีเรื่องใช่ปะ
เล่าเรื่องเหมือนกัน
คิดไม่ออกคือจริงๆอ่ะแค่หน้าก็ตลกแล้ว
น้ำลายไปคิดได้จะบอก นะ
แล้วเรื่องตลกมันมีเยอะมากแต่ว่าคิดไม่ออก
เรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างงี้เรื่องที่เชียงใหม่อะไรอย่างงี้
อืม
ได้คืออยากจะบอกว่าตลกมากยัง
เอาสั้นๆไปเรื่อง <laughs> แกเออ
เห็นหน้าก็คือตลกแล้ว
เออ
คืออย่างนี้ค่ะคือเพื่อนไปเนี่ยมีแฟนแต่งงานกันแล้วด้วย
ค่ะ อืม
แล้วขึ้นเครื่องบินไป
อืม
เพื่อที่จะไปไหนกันสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วผู้ชายก็เอาแท็บเล็ตเอาไม่ใช่แท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก
ค่ะ
อืม
MacBook เนี่ยนะคะไปเล่น
บนเครื่อง
บนเครื่องดูหนังที่เขาโหลดไว้
อืมอ่าอ่าอ่า
อ่ะเสร็จปุ๊บก็ ขึ้นเอาขึ้นมาเปิดหน้าจอขึ้นมา
เปิดขึ้นอืม
แล้วเพื่อนก็ ด้วยความที่นั่งใกล้กันก็เห็นไปแล้วก็ เป็นไลน์เป็นแชทไลน์
อ่า
แล้วคุยว่าแบบเหมือนยังไม่ลืมนะอะไรเงี้ย
โอ้ย
อุ้ย
เออ
แฟนเก่าเหรอ
แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็แบบเพื่อนก็ตึงแล้วมันเป็นจังหวะที่พอเห็นปุ๊บอะเพื่อนเห็นปุ๊บผู้ชาย
อ่า อ่า ปิดเลยก็จะ
ปิด
ปิดหนีมีพิรุธ
บุยพิรุธทันที
มีพิรุธ
อ่า
เพื่อนก็เลิกลักละแล้วมันไม่ยอมคุยกันอะ
หนูนั่งข้างเลยถูกไหมมันสามที่เออ
ใช่ไม่หนูไม่ได้ไป
คืออะไรฟัง
อ๋อแต่เล่าให้ฟังเฉยๆอืม
ใช่ คือเพื่อนมาปรึกษา
ไม่ได้ฟังตั้งแต่แรกเหรอ
คือเพื่อนมาปรึกษาคือเพื่อนมาปรึกษาเพราะว่ามันเสียใจมาก
เออนางเล่าเหมือนนางอยู่ในเหตุการณ์เออ เออเออ
แล้วมันก็บอกว่าแบบ พูดไม่ออกนะตอนนั้นด้วยความที่แต่งงานกันแล้วด้วยแล้วมันแบบเฮ้ยทำไมยังไม่ลืมคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนางก็เครียดมาก
อ่า เออเข้าใจ เออ
แล้วเสร็จปุ๊บนางก็ไม่ยอมไปคุยเนาะนางก็แบบผู้ชายก็รีบปิดนางก็อุ๊ยมีพิรุธ
อ่ะอืม
รอกันไปลงเครื่องมา
จนเครื่องลง
ยายผู้หญิงก็มาหาเพื่อนกลุ่มเพื่อนนัดกินข้าวกันร้องไห้ร้องห่มว่าแบบ
อ๋อปรึกเออ
ต้องมีเรื่อง
ยายเพื่อนอีกคนนึงนะ ก็เฮ้ยฉันก็เจอเหมือนกันเหมือนแฟนจะมีคนอื่นว่ะ
อ๋อ
พากันร้องไห้
ก็คือไป
ใช่ร้องไห้กันแบบโอ้โหแบบแล้วก็ไม่ยอมคุยและอีตัวผู้ชายนั้นก็ช่วงนั้นอะไม่ค่อยสนใจ
เออ อ่
อ่ะ
กลาย
า
ก็ดูมีทรง
เป็นเหมือนมีพิรุธแบบ
ก็มีทรงอืมอืม
ดูมีทรง
<coughs> เออเดี๋ยวกลับเองนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ว่างอะไรผู้ชาย
ก็คือมันเอออืม
คือแบบเพื่อนเขาเครียดว่าเฮ้ยมันอยู่ๆแบบแต่งงานกันแล้วแล้วมันแบบคบกันมาตั้งนานทำไมมันถึงมีเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนก็เครียดทุกคนก็เครียดแบบเอาไงดีเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเรื่องของเพื่อนกับเราของคู่นี้เลยอะ
อ่าเข้าใจ
อืม
ทุกคนก็เครียดมากเสร็จปุ๊บแบบเพื่อนก็ต้องคุยแล้วแหละคือจะเอายังไงกับชีวิตคู่เนี่ยต่อไป
ไม่งั้นมันจะปล่อยให้อย่างนี้ไม่ได
อืมอืม
ต้องคุ้ยแล้วเพื่อนบอกว่าโอเคไปคุยกับผู้ชายแล้วก็ไป
อืม โอเค
ต้องเปิดอกคุยกัน
คุยเสร็จ
อืม
นางก็ร้องไห้คุยกับผู้ชายนางก็ร้องไห้ไปด้วย รู้นะเห็นนะว่าแบบตอนที่อยู่บนเครื่องนะเห็นว่าคุยกับ
ลายมันเด้ง
งานมีไลน์
ไลน์มาเด้งขึ้นมาเนาะผู้ชายก็ถามไลน์อะไร
อืม
ไม่มีใครไม่คุยกับแฟนเก่าไม่ได้คุยแล้วเนี่ยว่าเพื่อนบอกก็เห็นอยู่อ่ะเออ
ไม่มีไม่มี ว่าลายมันเด้ง
ใช่ MV เพลงค่ะ มันคือ MV แล้วมันกดพอสตอนนั้นมันเอาขึ้นมามันเพิ่งดูเสร็จแล้วมันเอาคนโบลนมองเครื่อง MV เป็นผมคิดถึงคุณจากแฟน
โอ้ยเวลาเขา insert ข้อความเลยนะ
อ่า ในเรื่องอ่ะที่แบบโทรศัพท์อินเสิร์ตหน้าจอโทรศัพท์
เราเข้าใจใช่ไหม สมมติพี่บี้อะไรเงี้ยคิดถึงเช้ากลางวันเย็น
แล้วมันกดพอสไปตรงนั้นพอดีแล้วมันเปิดมาแล้วมันก็อ๋อไม่ดูละปิด
พอดี
แล้วเพื่อนก็เครียดแบบ นี่เป็นใครนี่มันเป็นใคร
นานไหมอะกว่าจะคุยอะเป็นบ้าเป็นหลัง
3 วัน
3 วันขี้ไม่ออกเครียด
ไม่ อ๋อเครียดเพื่อนก็เครียดแบบแล้วเพื่อนบอก มันเป็นใครนี่มันเป็นใคร มันเป็นใคร ยุ่งกับของเพื่อนฉันได้ยังไง
ดียังแค่ดีเนาะไม่ใช่แบบเป็นลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ร้องแล้วร้องไห้จริงจัง
เออ
ร้องนี่ก็เพื่อนก็ร้องกันไปด้วยเอา MV อ่ะ
แล้วตอนนางรู้นางเป็นยังไงตอนนางรู้เรื่องอะ
มันก็ แบบ โอ้ยแล้วผู้ชายก็งงว่าอีนี่เป็นอะไรอ่ะเพื่อนนี่เป็นอะไรอ่ะเออร้องไห้
เข้าใจอ่า
ไปบิวกันเอง
ทำไมเออ
แต่ทุกอย่างมันเข้าแก๊ปพอดีไงอีนั่นก็ปิดพอดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่มันตลกมากที่มันทุกอย่างมันคือเข้าล็อก
เขียน MV อ่ะ
เออ นี่ไงก็สอนให้รู้ว่ามีอะไรต้องคุยกันมีอะไรก็ต้องถาม
เออ ใช
ต้องเปิดดูอ่ยู่นั้นเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เออต้องต่อต้องถามมันก็
ต้อง
ถ้าเป็น
จบเนาะ
คุย
อย่างเราต้องเปิดโน้ตบุ๊กเลย
แต่ที่
ใช่นี่ก็บอกเพื่อนเลยว่าต่อไปถ้าไม่เห็นเลยนะ
เปิดก่อน
บนเครื่องเลยค่ะจะได้ไม่ต้องมาโป๊ะทีหลัง
เออเปิดดูเลย
เออ